แค่อยากได้ยินเสียงเธอ
คนที่เคยรักกันก็แค่นั้น บอกฉันว่า
อันนี้ เป็นโตโกง โตโกงของ
ครับเป็นตัวโกง
ครับเป็นตัวโกงส่วนนี้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อันนี้ผมเป็นพระเอก
ฝากเนื้อฝากตัวกับพระเอกด้วยนะครับ
อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
พระเอกพระเอกครับพระเอก
พี่ยูอ่านชื่อหน่อย It's me ลูอาดาเซเว่น แผลเจ็บไหม ตอนนี้ก็หายแล้วครับ
เบื้องหลังทั้งสองคนครับ น่าจะเป็น เบื้องหลังของหลายๆหลายหลาย หลังเบื้องหลัง
ตรงนี้วงผู้ใหญ่นะยังไม่มีของเลย เคลียร์ตรงนี้ออกหมดเลยนะครับ
กุ้งกิ้งกินอะไรอ่ะ
ผู้ใหญ่แอดจะกินกับอบต
ฮะ
เคลียร์โต๊ะ
สตรอเบอรี่ เมาเหรอ มันแดงไปปะ
วันนั้นพี่ต้องเป็นจ้ำเลยค่ะเลยต้อง จ้ำ
เติมเมาครับทุกคน มันเหมือนแก้มลิงแล้วนะ คอด้วยเลยไหมล่ะ ล้างทีเดียวเลย วันนี้มีเธอ ชีวิตของเขา
เอาเมาพอดี เอาเมาพอแล้ว
ไอพี่จะเป็นคนโลกแปลกคือเมาแล้วหน้าผากแดง
แล้วคนเมาอะไรหน้าผากแดง ทุกคน หมดหรือยัง ทุกคนดูผมก็หลังไรอ่ะ อ๋อผมนั่งข้างนี้แล้วสตรอเบอรี่อะไรอะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
มันเหลือแค่นิดเดียว
โอ้โห
เขาจะนั่งอยู่นู่น
ขอลองชิมหน่อยนะ
ข้าวเกรียบ
ถ่ายทอดสดอยู่แม่
เอาติ ถ่ายทอดสดสิ
อืม โอ้ แดงจริงๆ คนเมาอะไรนะผักแดง
คนเมาหอแดงเมื่อหนาละยูโร
เบิ้งเสียวมีด
ว่าได้เบิ้งเจ้าของสอน
แต่ว่า เปลือกขม
อ๋อกินไม่ได้
อ้าว
ได้กินได้ฉันกินกับเปลือก
ไม่ มันไม่ใช่มะม่วงที่
เขาฉากก่อน
เปลือก
ไม่ฉันกินกับเปลือกมันติดคอเลยเหมือนจะติดคอเลย
มันคนละแบบกัน
ที่พระเอกไปแล้วอันนี้นั่งเอกแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่พระเอก
พระเอก
นี่นางเอก โอเคฝากด้วยนะครับ ยังนะเรื่องยังนะซีรีส์ยังนะ
ไทย
บ้านคึกคัก
กินทุกอย่าง
ซีรีส์ยังนะ อยู่หน้ากล้องเลย
พี่ยูโรนั่งตรงนี้เลยนะครับ
ดึกแล้วยังทำงานอยู่เหรอยัง <clears throat> ซีนสุดท้ายแล้วครับ ของวันนี้
อุ้ยหัวฟูมากน้องคน
นางเอกของผมเองครับ
เขาเพลงไงเร็ว แมน
โอ้ยทำไม
เติบเด้
มุมนี้ไม่รอดเลย
ใช่เอาหันหน้า
มุมนี้ไม่รอดนะครับทุกคนโอ้โหอย่างเงี้ยใสปิ๊งใสปิ๊ง
ก็นั่ง
เดี๋ยวนะฝั่งนี้ได้ไหมฝั่งนี้ก็ไม่ได้
นั่งทับ
ต้องไปหน้าเวทีครับแสงค่อยสวย นี่ น้องน่ารักอ่ะ ตั้งไงผมเล่น ซีรีส์ออนอยู่ครับตอนนี้ทาง AIS Play แก้มแดงยังไม่อยู่เติมครับ หน้าผากแดงแก้มแดงคอแดง เป็นซีนเมานะครับ คือตอนนี้เที่ยงคืน7 นาทีผมทำงานอยู่แต่ทุกคนตอนนี้คนดู 2,000 ไม่นอนนะครับ ตอนนี้หิวมากแต่ว่า มันมีของกินนะครับแต่เอาไว้เข้าฉาก ก็เลย ไม่สามารถที่จะ หน้าคล้ายๆโฟกัส เมาเหล้าหรือเมารักยังไม่นอนจ้าง่วงไม่อยู่น้องกุ้งกิ้งจะเลือกใครระหว่างยูโรกับพร้อม คนดูสู้มากครับหน้าแดงไม่ไหว แม่ใหญ่มาจ้าใช่แม่ใหญ่มา โอเคทุกคนเดี๋ยวผมต้องลากันตรงนี้นะครับเดี๋ยวได้เวลา ทำงานแล้วครับสิ่งสุดท้ายแล้วก็เลยอยากมาให้ดูบรรยากาศในกองไทยบ้านนะครับก็ชิวๆ ไปแล้วดื้อดูแลตัวเองดีๆครับผม เข้ามาร์คครับนักแสดงเข้ามาร์คครับทุกคน บ๊ายบายครับ
พี่การครับเดี๋ยวนั่งข้างพี่ตุ๊ก
ได้ครับรับทราบครับ
พี่ไก่ครับพี่แมนพี่บอยครับ
นี่คือเรา
ฮะ
นั่งกันอยู่แค่นี้แต่ว่าแก้วแบบ
มาสเตอร์ตรงกล้า ตรงนั้นติดตรงนี้ไหม
โอ้
กินอะไรขนาดนั้น บ๊ายบายครับทุกคน
ระวังมันหมดนาราเอาอันเล็กไป
คุณนายครับทุกคนสวัสดี